จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใคร
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร
เป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ ทดสอบเสียงและสด ทดสอบ ไม่รู้ไม่ได้เปิด ทดสอบเสียงไลฟ์สดทดสอบ ผิดที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลมทั้งยืนเหมือนบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการหากต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว อันนี้อะไรใน YouTube ไหน YouTube ชอปเปอร์อะ อ๋อว่าไง เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลมทั้งยืนเหมือนบทละครน้ำเน่ารักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที เธอเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้ สักที หากเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการ ถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว
จอนี่สีดูดำว่ะ
จอนั้นมันจะเข้มกว่า จอนี้มันจะสว่างกว่าเพราะมันมุมกว้าง
ไฟไง
เอออยู่ที่ไฟ
ไฟ
เสียงเสียงมันเข้าใช่ไหมไลฟ์สดอะ ออกชัดก่อเสียงแตกก่อ
เซลล์ลดใหญ่กว่าที่วันเกิดลาซาด้าช็อปยังไงก็ไม่หมดตัว
ตัวช่วยที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นเวลาไปออกกำลังกายก็คือเจ้าตัวนี้เลย Extra Bright Deodorant มีเทคโนโลยี
Nivea
Micro C Glow Active ที่จะซึมลึกถึง สิบ ชั้นผิวเลยแขนดูกระจ่างใสพิสูจน์ได้จริง
อัพวงแขน
ฮะ
ใน ห้าวันทำกิจกรรมอะไรก็ไม่กังวลทั้งนั้นค่ะ
เอามีลอง
อย่าลืมไปลองกันนะคะทุกคน
เรียเลย
เทส อันนี้ดีเลยกี่นาทีกี่วิ อ่าใช่กล้องกล้องนี่มันสีมันเข้มกว่าไง กล้องนี่สีมัน
ส่งกลิ่นหอมหวนรัน
กระจายอ่ะ
จวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม
โคตรแต่เสียง พูดแตกนะ
ผลิ
แตก
ดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง
เนี่ยไอ้ฟังพอมันแตกไง
ป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว
เริ่มตัวเป็นสาวเบ้าไม่ปอง
เริ่มโตเต็ม เบ้าไม่ปอง
ใครใครก็อยากจะ
ใครใครก็อยาก จะลิ้มลอง
ลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ไม่เขาปิดไฟไงปิดไฟมันก็เลย
ให้เขาแดะ
เข้มขึ้นมา
ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัด
มันสีมืดอะตัว หรือว่ารอยมันดับ
เธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้ว
ไอ้มีความรู้สึกว่าตั้งหลังมันมืดกว่าปกติอะมันหายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลอดเก้าสิบ
เขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่าง
อ๋อ เสียงยังแตกอยู่ไหมแต่ไอ้ว่า
ของเธอ
ไม่ปกติก็แตกอยู่นะหรือว่าเป็นเพราะเสียงไอ้ <laughs> เสียงไอ้มันเป็นอีอยู่แล้วอะ
ดังดอกไม้
ลองเปลี่ยนเสียงพิธีกร
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายสุวิทย์กันชุลี
แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม
นะครับ เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้
ผลิ ดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
ทดสอบ ตอนนี้เหลือ ลองลองลองสลับหน้าจอ พิธีเปิด กล้องตัวกะ เอากล้องไอ้ก็ได้เอากล้องไอ้ก็
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั่งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
แดดร้อนแค่ไหนเราก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามีวัสลีน Extra Cooling
ก็เข้าใจก็รู้อยู่ว่าเรื่องของเรามันจบไปแล้ว บ่ควรแอ่วบ่ควรทักหาย้านเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิด กัน จักเป็นหยังน้อหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจคือกันว่าซั้นจักเป็นหยังจั่งมันทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับวิทยากรนะครับภัทรพีลพรหมน้อยนะครับ
เขากับเขาสิม ปัญห
วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ กับ
ก็มันบ่ทันเศร้า
การไลฟ์สดนะครับ วันนี้เราจะใช้การไลฟ์สดนะครับ
เจ้าก็อยาก
วิธีการส่งงานด้วย Google นะครับ เราจะเข้า เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ อนุบาลลำพูนนะครับ
ขอให้ใจ อ้ายรู้สึกดี
ขอเชิญคุณครูทุกคนนะครับ เข้าร่วมกลุ่มนะครับ
พอทันเศร้าหา อ้ายขอโทรหา
เข้ากลุ่มตามนี้เลยนะครับ
ได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนด
นี่นะครับตามกลุ่มบนกระดานเลยนะครับ
ี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้
พิธีเปิดนะครับ ตอนนี้เปิดพิธีครับ เปิดหน้าจอพิธีเปิดครับ อืม ตอนนี้นะครับพิธีกรนะครับ ขอเปิดการอบรมอย่างเป็นทางการนะครับในสามอ่ะ
และเสียงที่เธอ
อาจารย์ครูโฟดอะ
คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างใน
แต่ไลฟ์สดยังขึ้นอยู่ไหมเนาะ
มันล้น
อ่าแต่จอนี้ดับ เอาจอที่ครูโฟดนะครับ
หา เอาหูมันแนบที่ใจฉันแล้ว
แล้วเราสบตากัน
บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน
ในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน
และเสียงที่เธอ
Test test one one two three four five six seven eight nine ten เออ เอา แม่ ร้อนไม่กลัว กลัวไม่ร้อน ขอเสียงปรบมือสำหรับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพิธีเปิดนะครับ งานห้องเรียนออนไลน์ Google Application นะครับ ขอเสนอคำว่า Application Google เราจะมาเปิดงานใน สาม สอง หนึ่ง ปรบมือครับ ขอเสียงปรบมือทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เรียนเชิญกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับผม ขอบคุณมากครับ ลองลอง ลองตายกัน เอาบึ้มบึ้มเลย ทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบนะครับ one two three four five six seven eight nine ten นะครับ ทดสอบนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ เตรียมพบกับการเปิดงาน อนุบาลลำพูน ขอเชิญเข้าร่วมกับการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการนะครับห้องเรียนออนไลน์ Google Application นะครับ ไม่เอาละไม่อยากโชว์ความสามารถเยอะครับเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเก่งเดี๋ยวเพิ่งมามาเป็นพิธีกร สวัสดีครับ ทดสอบนะครับอันนี้ทดสอบจากดาวอังคารนะครับดาวอังคารมาถึงดาวพุธนะครับพุธพฤหัสนะครับ ทดสอบนะครับทดสอบนะครับขอเสียงขอ คนดูทางบ้านหน่อยนะครับขอเสียงคนดูทางบ้านเก้าร้อยห้าสิบห้าล้านคนหน่อยครับผม อ่าก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปิดงานนะครับ อบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนออนไลน์นะครับ Google Application นะครับ App Application App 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 Application Google Application นะครับ โรงเรียนอนุบาลลำพูนนะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมฝ้ายคำนะครับโรงเรียนอนุบาลลำพูน นะครับ เฮ้ย โหล เออ เออ เอย ชะเอิงเอิงเอย ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนดูทางบ้านกี่คนนะครับคุณพจน์เจ็ดล้านคนนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ทดสอบระบบ เสียงและการไลฟ์สดของโรงเรียนอนุบาลลำพูนเรานะครับพรุ่งนี้เราจะมีงานนะครับสำหรับคุณครูทุกคนนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้าน การใช้สื่อออนไลน์นะครับ ในการนำมาสอนนักเรียน